ผมแบงค์ครับ
ผมโอครับ
วันนี้พวกเราจะมา พาทุกเพื่อนๆทุกคนมานมัสการองค์พระพิฆเนศกันนะครับ
ครับ ตอนนี้เราอยู่ในบริเวณพระราชวังสนามจันทร์แล้วครับ
ครับ แล้วคุณแต่งตัวนี้พร้อมแล้วใช่ไหมครับ
ครับผม เดี๋ยววันนี้ผมจะมา
พร้อม
แสดงให้ทุกคนได้เห็นว่าเด็กมหาลัยศิลปากรเขามาทำอะไรกันข้างในนี้
<laughs> อ๋อโอเคครับ งั้นเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ
ครับผมไปเลยครับ
พักดิ
ถึงแล้วครับ
ตอนนี้ถึงแล้วครับ ตอนนี้เราอยู่หน้าองค์พระพิฆเนศกันนะครับ
ครับผม เดี๋ยวไปกันเลยครับ จุดธูปครับ
ไปจุดธูปไหว้พระพิฆเนศครับ
ครับผม
เอายังพักก่อนไหม พักก่อนไหมพักก่อน
เออพักก่อนก็ได้ มันจะเบียดทำไมล่ะครับ โอ้ย
ครับผมและต่อจากนี้นะครับลำดับต่อไปก็คือ นี่ครับย่าเหลครับ ส่วนหนึ่งของพระราชวังสนามจันทร์ครับที่มีให้ทุกคนมาสักการะกันครับ และนี่ก็พอดีเลยครับ เห็นไหมครับ นี่คือส่วนหนึ่งของการมาไหว้พระพิฆเนศของนักศึกษาของมหาลัยศิลปากรครับ คือการวิ่งแก้บนครับผม
สาม
ครับผมนี่นะครับเรามาให้เจอน้องคนหนึ่งนะครับพอดีที่วิ่งเมื่อกี้ครับอยากถามว่าน้องเป็นไงบ้างครับ
เหนื่อยครับ
มาแก้บนใช่ไหมครับ
แก้ข้างล่างด้วยครับ
พอแล้ว